จานของพิมพลอยเชิญเสิร์ฟเลยจ้า
เชฟกิ๊กเธอรู้สึกเหมือนฉันไหมว่าหัวกุ้งไม่สุก อ่ะ
สุกไหม
ยังมีความคาวนิดนึงอยู่
ใช่ป่ะเธอรู้สึกเหมือนฉันนะมันมีกลิ่นใช่ป่ะ
มีกลิ่นนิดนึงจริงๆแล้วอะที่เห็นเห็นหน้าตามามันเหมือนก๊อปปี้จานที่แล้วล่ะ
ฉันรู้สึกว่า ไม่ใครคนใดคนหนึ่งก๊อป
คือเขาบอกว่าหนูก๊อปของพี่หวานค่ะแต่จริงๆหนูไม่ก๊อปไม่ได้ก๊อปอะไรเลยค่ะ
เรากำลังไปในทางที่ถูกต้องละแค่วันนี้เราอาจจะ ต้องไปก่อนแค่นั้นเองสู้ต่อไปนะครับ
ถึงแม้ว่าโอกาสมันจะหลุดมือไปแล้วอะ พิมพลอยหนูมีหน้าที่สร้างโอกาสด้วยตัวหนูเองอีกครั้งหนึ่งนะ
ขอบคุณค่ะ
พิมพลอยคะตุ๊กตานี้อยากให้ใครต่อไหมลูก
หนู happy กับการทำอาหารของหนูในวันนี้มากๆเลยค่ะแต่รสชาติอาจจะต้องอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการนะคะพี่
Chef on Train ทาง TrueID และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Chef on Train